ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าเอ้ยเดี๋ยวรอสัก 12,000เราค่อยสุ่มเพราะว่านะตอนที่เริ่มคลิปนี้เนี่ยผมมีลิลลี่6ดาว1/30ซึ่งถ้าผมจะขึ้น7ดาวได้เนี่ยผมต้องได้2ตัวไม่ว่าจะก่อนการันตีหรือการันตีซึ่งมันยากมากแต่ใจมันร้อนนะครับผมมันดองนานไม่ได้ของมันร้อน ก็เลยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเป็นทยอยเก็บแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับรอบนี้ก็จะเป็นการันตีที่ผมจะใช้เวลาอัดเนี่ยนานหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยคนดูดิผมเริ่มอัดตอนอีเวนต์เหลือ30วันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มรอบแรกเลยดีกว่า let's go มาเลยไหมเนี่ยโอ้โห ถ้าออก2ตัวใน 6,000 นี้คือผมขึ้น7ดาวได้เลยนะโอ้ย รอบแรกก็ไม่มาซะแล้วนะครับ มาต่อครับ อุ้ย โอ้ยพอมัน2รอบไม่มีอะไรเลยเว้ย2รอบแรกรอบที่3ครับ โอ้3รอบไม่มีอะไรเลยอะ รอบที่4ครับนี่ผมคิดผิดคิดถูกนี่ที่แยกมาสุ่มก่อนเนี่ย นะผมยังจี๊ดกับรอบที่แล้วอยู่เลยนะโอ้ย ไม่โอ้โหมา2ก้อนนะครับ มาต่อครับ โอ้ย มาเร็วมาเร็วนะครับผม1ตัว ช็อตนี้แหละคุณยังมีโอกาสนะครับคุณยังมีโอกาสที่จะมานะตอนนี้1ตัวว่ะ จริงๆถ้ามันได้หินเยอะหน่อยเดี๋ยวผมอาจจะไปเติมแพ็คไอ้กล่องช้อปปิ้งอ่ะกล่องช้อปปิ้งอ่ะเติมแล้วมันจะเราเลือกที่จะเป็นหินของเจ้าตัวซีรีส์ได้นะครับ ผมอุตส่าห์ข้ามทีเผลอ อ่ะ ตัวเดียวยังมีลุ้นอยู่ไหมเนี่ย แฮ่แฮ่อุ้ยไม่มาเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บต่อเดี๋ยวเรามาต่อกันนะแล้วตอนแรกว่าจะรอแต่ อยู่ดีใจร้อนอีกแล้วและประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมคำนวณผิดตอนแรกอ่ะผมนึกว่าเอ้ยต้องเติมให้ถึง 25,000 เพื่อการันตีแต่ผมไปเติมกับร้านคุกกี้แลนด์มาเติมเสร็จเอ้าเพิ่งเห็นเอ้าสุ่มไปแล้ว60รอบนี่ว่าก่อนหน้านั้น ลืมก็เลยกลายเป็นเติมเกินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้เราสุ่มถึงการันตีนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเซนลิลี่เนี่ย6เศษทับ30นะครับแล้วก็การันตีรอบนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เลยสักตัวนะครับเฮ้ยขอสัก3ตัวสักรอบนึงถือว่า คือคลิปนี้ผมเว้นนานมากใช่ไหมกว่าจะอ่านแล้วผมไปนั่งดูคอมเมนต์คลิปแรกๆเว้ยคนเม้นสงสารเยอะมากเพราะว่ามันติดมาจากรอบแรกที่เราไม่ได้เลยแล้วหลังจากนั้นเราได้รอบละ1ตัวไงแล้วเราแบบยังไม่ได้ทุนคืนคือตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยผมเพิ่งลงการันตีรอบ3ไปนะครับมาตุ่มต่อ let's go รอบนี้แหละนะครับ โหรอบนี้ผมอยากให้มันจบแล้วขึ้น7ดาวหรือ8ดาวมากเลยอาจจะยากหน่อยนะครับ ไม่มาเว้ยคือผมแบบว่าคำนวณเวลาเผื่อแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันจะขาดเท่าไหร่ผมจะได้พิจารณาแพ็คนี้ว่าเราจะเอาดีไหมอ่ะขอดูดวงตัวเองก่อนว่าไหวหรือเปล่า let's go ไม่มาเว้ยตอนนี้นะครับ แฮ่ เฮ้ยไม่มีลูกกระตาเลยเว้ยหินก็ไม่มานี่ก็หนักอยู่นะ ถ้ามันมา1ตัวแล้วได้หินมาเนี่ยเราขึ้น7ดาวผมเติมแพ็คนั้นผมอาจจะขึ้น8ดาวได้เลยอะไรเงี้ยผมก็จะคิดดูก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย ขอหินสัก4ก้อนก็ยังดีนะครับ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้เลยสักตัวก่อนการันตีเนี่ยไอ้แพ็คนั้นผมพับโปรเจกต์ไม่เติมนะครับเพราะว่าการันตีบวกหินเนี่ยผมน่าจะขึ้นได้ที่7ดาวพอดีเติมแพ็คนั้นไปมันก็เป็น20/40อะไรเงี้ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเติมแล้วมันขึ้นดาวไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย120แล้วนะ มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้ยังไม่สายนะลูกพี่ เอ้ยหายไปหมดเลยว่ะ ต่อครับ รอบที่13แฮ่ เออถึงเวลา เซลิลลี่จัดไปลูกพ่อ ฟึบอุ้ย2ตัวว่ะอุ้ยถ้ามันออก2ตัวเนี่ยแพ็คนั้นผมน่าจะเอาแต่ถ้ามันออก3ตัวเนี่ยแพ็คนั้นผมอาจจะไม่เอาเพราะถ้ามันออก3ตัวผมขึ้น8ดาวได้เลยเว้ยนะครับ สองสามสามอะแต่รอบตอนนี้มันโยนมา2ตัวใช่ไหม ยังไม่เคยได้2ตัวในสุ่มชุดเดียวเลยนะ ไม่โอ้ยรอบนี้เป็น epic ว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยมะม่วงเหรอหรือฟิลเจลฟิลนั่นมะม่วงนะครับมีเกาะ tropical soda อย่างนี้อ่ะ มาเว้ย เอ้ยยังไม่มา แล้วลิลลี่ผมมา ลิลลี่ เออนี่แหละถึงเวลาคนสวยโผล่มาแล้ว come on โอ้ย epic เป็นฟีนองเซีย โอ้ยรอบที่13แล้วว่ะ14เฮ้ยผมว่ารอบนี้มาแต่ผม skip ดีกว่ามาแน่โอ้โห มาแน่รถนมโอ้ย มาเร็วลูกพ่อ140แล้วนะ ผมว่ารอบนี้มาโอ้โห ผมว่าไม่ skip ดีกว่าไม่ลุ้นเลยว่า ถ้าแบบเป็นพ่อมดผม skip เหมือนเดิมนะครับก็หาตัวเดียวนี่มันมีโอกาสเจอไหมก็รอบนี้ก็ไม่เอ้ยมาอีก2ก้อน มา รอบที่16โอ้โหรอบที่17แล้วครับ Come on baby ไม่มาเว้ย โอ้ย ต่อครับต่อ โอ้ยพ่อมดไปเลย โอ้โห18แล้วยังไม่มาเลยสักตัว โอ้ยนี่ก็น่ากลัวอยู่นะ เอ๊ะแต่ถ้ามันมาตัวหนึ่งอ่ะเอ๊ะผมอาจจะคำนวณผิด ถ้ามันมา2ตัวนี่แพ็คอาจจะไม่ต้องเติมถ้ามา1ตัวเราอาจจะเติมใช่ไหมเอ๊ะผมงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันเติม <laughs> ผมค่อยไปงงตัวเองผมเมาเซนลิลลี่ เมาไม่ได้แบบเยอะเกินแม่งไม่มาเลยโอ้ยมาแต่เป็นหินนะโอ้ยรอบ20แล้วว่ะนะครับ หรือว่ารอบนี้มันอยากให้ผมขาดทุนวะไม่นะไม่นะไม่ โอ้ยมาอีก3ก้อนนะครับ let's go อู้ยไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย ออกยากออกเย็นจริงๆนะครับ โหรอบนี้ไม่มาจริงๆหรอ อย่าทำอย่างนี้เลย เอ้ย เอาวะ โหรอบนี้อาจจะแตกว่ะรอบนี้ผมอาจจะแตกนะครับ 24ครับ โอ้ เฮ้ยมันไม่มาจริงเหรอเนี่ยโอ้ยถ้ารอบนี้ไม่มาขาดทุนนะครับ แล้วคุณคิดดูรอบไหนกว่าผมจะได้2ตัวมาคืนทุนอ่ะ โอ้รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ยเอาวะเอาวะยังมีลุ้นอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้อย่าเหงานะอย่าเหงา มาโลสุดท้ายก็ยังถือว่ามานะ ผมก็จะยังไม่ถือว่าขาดทุน คือผมเว้นช่วงกับไอ้7ตอนแรกประมาณนานมากประมาณ 3-4 วันมั้ง ลืมไปหมดแล้วว่าเอ้ยตอนรอบ6รอบ5ก็ได้อะไรมาบ้าง ลืมไปแล้วจริงๆนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโยนกี่ตัว1ตัวบ้างอ้าวมารอบแรกเลยเหรอลุ้นดิลุ้นดิ โอ้ epic โอ้ยรอบนี้จบที่ไม่ได้เลยสักตัวว่ะ คือขึ้น7ดาวได้นะ แต่มันไม่ได้ แต่มัน ไม่ได้เลยอะรอบนี้อันนี้คือจุดเศร้านะครับ ลิลลี่หันหน้ามาลูกพ่อ โอ้ยไม่มาเลยเว้ยรอบนี้ ป่ะ ไอแพ็คนั้นเราคงไม่ได้เจอกัน <laughs> โอ้ย7ดาวนะครับตอนนี้ ถ้าเราจะต้องการ8ดาวเนี่ย รอบถัดไปผมต้องการันตี1ตัว ซึ่งรอบนี้คือการันตีรอบที่7ถ้าการันตีอีก1ตัวมันจะเป็นรอบที่8ใช่ไหมผมขอดูแป๊บนึงนะ ผมอยากรู้ว่าตอนโกชีสผมการันตีกี่รอบผมคาใจมากเลย นะครับ อาจจะจำไม่ได้9หรือ10หรือ8 8 9 10แถวๆเนี้ย โกชีสตอนโกชีสเนี่ยผมมีคลิปถึงรอบที่9แล้วผมน่าจะมีการันตีหลังไมค์รอบหนึ่งก็เป็น10รอบไอตัวนี้เนี่ยรอบที่7แล้วนะจบที่7ดาว ไอรอบที่จะไป10ดาวเนี่ยจะยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับโอ้รอบนี้เศร้ามาก ลิลลี่ไม่มาเลยวะ สวัสดีครับ